บ่กลัวนี่ไก่น้อยๆอีหลีว่าบ่ได้เว้าเล่นนี่ก็เบิ่งขาหมอเนี่ยเบิ่งขนหมอเนี่ย
เหลือ
จำขาได้นี่
เอาตัวน้อยๆไปเตะหมอเอาให้มาเลยหมอหมอบ่เอาเลย
อืมแม่นบ่ล่ะ
เออน้อยๆนึงเว้ยหมอว่า
อืมเตี๋ยวเนาะ
น้อยๆซ้ำนี่แล้วเอาไปเตะ
มันแม่นคัดขิง
โอ้โหมันแล้วมันไปเตะกับไก่ไงเขาที่จังไง
ไปเตะไปเตะของหมอตะเหลื่อมว่านี่
อืมจะเอา
ห่วยเอาว่า2-1อยู่ดอกเนาะเหลื่อมมันบ่แม่น2-1แล้วหมอตะเหลื่อมว่า3-1ว่าซั่นหมอตะเหลื่อม
มันเรียนลายนี่เนาะคือ
ใหญ่แห้งสูงบอกให้หน่อยตอกบอกให้ใหญ่เว้ยบอกให้ใหญ่ได้จับออกไป
ว่า
อืมทายคนเด้อเขาทายคนเต็มอยู่นี่
บ้าน
อ๋อ
ของหมอมันยางสับเนาะ
มันเอามาจะใส่มันซื้อมาทางไหนขึ้นหลาย
อืมไก่ย่างสับบ่ได้ดอกบ่บ่ผ่านดิ
เมื่อมาจังได
ย่างไก่ย่างสับ
ไก่ย่างซับข่อยมากก็ได้มาสั่น
มันบ่ผ่าน
เจอมาลอยโยกๆปักเอาปักเอา
แต่ว่าเป็นต่อตลอดนะพันพาย
ฮะ
ไก่น่ะเป็นต่อตลอด
เออต่อตลอด
เล่นไว้โพด
เฮ้ยเก็บดีอยู่ดิโอ้ยก็มีแต่ไก่หนุ่มๆเขาเอาไปเตะไก่รุ่นมื้อนี้ที่เขาเอาไปเตะตลอดทุกมื้อ
เอาวันนี้ล่ะเอาขาวไปเตะเอาตัวนี้ไปเตะนะเอาขาว
เขาบ่ได้เอาไก่แก่ไปเตะดิ เขาเตะเขาก็ไล่แข็งไปสองยก
ไก่ใหญ่
เขาก็ไปเตะสามยก
อืม
มีแต่ไก่น้อยๆจังซี่ที่เขาไปเตะกันมันติมันได้กินกันเร็วนะไก่เฒ่าเขาสิไปสิเล่น
ไก่ ไก่นี่ขวบแล้วได้นี่
ไก่อั่นไก่อั่นไก่เฒ่าเขาบ่เล่นดิ
เออที่ไปเดาไปแล้ว
โอ้เขาบ่เล่นไก่เฒ่านานได้กินหนังมันหนาเนาะยามได้กินมันมีแต่บางๆสิเอง
อืม
เออ
ไก่แท่งหลังนี่
นะ
มันแท่งหลังนี่แม่นมันทิ่มแล้วบ่เนาะเอามาขายสามร้อยสู้หลังบ่ได้
เก็บขนมันเนอะ
คนมันก็โปงหลาย
นี่ดิขนบัวกระสัง
โอ้ยสู้หลังบ่ได้เว้ยสู้ให้บ่เนาะ
มันเคยถึงน้ำแต่บ่เคยถึงน้ำ งามบ่จัง
ฮะ
งาม
งามบ่
โอ้ยขนมาเต็มมันแท่งขน
โอ้ยงามมันเตเป็นกับเสือเอาซื้อไปขาย
งามเนาะเป็นงามที่เป็นยืนได้พอหานาทีมัน
แม่นแหล้วไก่มันเราดีอยู่ดิ
ตัวนี้แล้ว
สมราคาเนาะเอาขาว
มันไก่มันมีเราอยู่
สามร้อย
มันยืนได้มันก็คักแล้วจัง
แต่มันเตะเป็นดิเขาว่ามัน
นั่นแหละ
เขาว่ามันหัวสูงเขาหั่นมักเขาว่าเขามักไก่หัวสูงเขาว่าหมอผมมักหัวสูงแนวนี่หัวสูงแนวนี่ผมมักหมอ
ยืนยืนอยู่แถวหาที่เนาะ
ลูกพี่ เออมัน
ยืนอยู่เทะเลอยู่กติ
น้อยๆทอกันปล่อยเข้าไปมันก็เป็นตัวสูงเนี่ยว่าไก่หัวสูง มันบ่ล่มดิ
ไอ้มันเดือยมันเป็นจังซี่ว่าแต่เดือยมันสิมีมันได้ว่าว่าสิเอาว่าตีคือเก่าล่ะไก่
บ่ได้แทงนะด้วยกันมันสิแทงเรื่องเดียวมันก็แทงได้แล้ว
แต่ว่ามีคู่หนึ่งอยู่ที่สามพันหามื่อน่ะเดือยซ้ำนี่ที่ปล่อยเลย ปล่อยนำกันเลยในสามยกบ่ได้คิดกันเฉย
เอาไปแทงไปแทงไปไกลปล่อยจะแทงก็บ่แทงแล้วเนาะเอาสิ
เดือยซ้ำนี่ละมึงมึงนึงเตะจนเดือยคู่ออกเหมือนเดี๋ยวเครียดมันเตอร์ยกสุดท้าย
โอ้ไก่อิหยังคือจั่งแคะจั่งซี้วะก็เนื้อหนังมันดีแล้วครับ
คนละอย่างเลยเนาะกับเนื้อเบิ่งเด้อเนื้อมันคนละอย่างเลยเห็นบ่
มัน